ครับ สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้บ่าวแอร์น้อยเดินทางลงปากเซเนาะ ไปทำบุญ บุญเฮือนของแม่เนาะ ปีสุดท้ายเนาะ ปีที่ 3 กำลังนั่งรถตู้มาอยู่พี่น้องเนาะ รถตู้ VIP สะหวันปากเซเนาะ เดี๋ยวฮอดปากเซแล้วเนาะ จะถ่ายไปอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ ที่ถ่ายภาพบรรยากาศนครปากเซเนาะ แต่ว่าแถวตลาดคิวรถเนาะ แล้วก็ตามเส้นทางที่สิเมือ ลงเมือสู่สีพันดอน หรือว่าแถว VIP เนาะ แต่ก็ถ่ายพี่น้องมาตัวนี้ ติดตาม EP ต่อไปพี่น้อง มา ไปกันเลยนะพี่น้องเฮา เพราะว่าเสียงรถมันดังเนาะ บ่าวแอร์น้อยเลยพากย์เอาเนาะ ตอนนี้มาฮอดนครปากเซเนาะ เส้นทางกำลังเดินทางสู่สถานี หรือว่าคิวรถหลัก 8 ใต้เนาะ จะได้ขึ้นรถสองแถวตามสายทางเนาะ ตอนนี้นั่งตุ๊กๆ จัมโบ้เนาะ มาแต่คิวหลัก 2 เพราะว่ารถตู้มาแต่สะหวันนะเขต เพิ่นมาจอดอยู่หั่นเนาะ เฮาต้องได้จ้างตุ๊กๆ จัมโบ้มาต่อมาหาหลัก 8 ใต้เนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางฮอดหลัก 7 พี่น้อง ฮอดหลัก 8 แล้วเนาะ ใกล้จะเข้าวงเวียน ฮอดวงเวียน เข้าหลัก 8 ใต้เนาะ เข้าคิวรถเนาะ เพราะว่ารถมันดังเลยพี่น้องเอ้ย ตอนรถแล่นเนาะ พี่น้องได้มาพากย์เอา ให้พี่น้องเฮาฮู้ โอ้ย รถก็แล่นไวขนาดพี่น้องเอ้ย เอาไปพี่น้องไป นี่สิฮอดแล้ว กำลังโค้ง อันนี้คือวงเวียนเนาะ วงเวียนก่อนสิฮอดคิวหลัก 8 ใต้เนาะ วงเวียน ถ้าเฮาเลี้ยวไปอีกเส้นหนึ่งแม่นไปปากซ่องบริเวณเนาะ แดนหนาว ปากซ่องแดนหนาว นั่งตุ๊กๆ จัมโบ้พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ โอ้ ฮ้านค้าฮ้านขายเพิ่นก็หลายเนาะ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวสิเข้ามานี่พี่น้องนี่ กำลังเข้ามาคิวหลัก 8 ใต้พี่น้องบัดนี้เนาะ กำลังเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว สิมาหาคิวรถโดยสาร คิวรถสองแถวเนาะ โอ้ ฮ้านค้าฮ้านขายก็มีหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อน บรรยากาศอบอ้าวพี่น้องเอ้ย แดดแฮงเนาะ ถือว่า โอ้ มาฮอดแล้วก็เสียงแซวๆ ฮ้านแม่ค้าชาวขายพี่น้อง นี่ฮอดแล้วพี่น้อง กำลังสิขึ้นรถเนาะ รถสองแถว เพิ่นก็มาถามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ โอ้ เนี่ยเครื่องค้าของขาย หมากไม้หมากตอกนี่แหละเนาะ มีแต่แค่แนวสิซื้อมาฝากเพิ่นอยู่เนาะ นี่รถสองแถวนี่ คันนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่คันสีฟ้านี่แหละ
โอ้ย ไปย่ออันนั้นให้แน่
นี่ดิ
ย่อของหนัก
ครอบครัว
ย่อเขา
กำลังสิขึ้น เอ้า มาฮอดแล้วพี่น้องบาดนี้เนาะ มาฮอดแล้ว ฮอดแล้วบาดนี้ ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วบาดนี้ โอ้ เพิ่นน่ะ แม่เพิ่นทำการเกษตรปลูกผักบุ้งเนาะ โอ้ มีหลายอย่าง หลายผักหลายแนวพี่น้องเอ้ย นี่หลานมาฮับ มาหิ้วกระเป๋าซอยเอื้อย <coughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่เฮือน มื้ออื่นเป็นมื้อเริ่มงานเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดสังฆทาน มีกองบุญถวาย มีใส่บาตร แล้วก็มีหมอลำใต้ หมอลำนางบ่าวแอร์น้อยลงคลิปให้เบิ่งเนาะ มื้ออื่นเนาะ มื้อต่อไป
ไลฟ์สด
สิไลฟ์สดลงกลุ่มแน่ ไลฟ์ แล้วก็สิให้แน่พี่น้อง ลงช่องยูทูบบ่าวแอร์น้อย โอ้ย มาพ้อยายนี่ นี่ยายโก้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 หัวขาวนี่น่ะ แม่ของพ่อบ่าวแอร์น้อยเองนี่ กับป้าใหญ่เนาะ โอ้ย สบายดีเพิ่นน่ะ โอ้ย เว้าแวะๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดา
กูเป็นลมตายอยู่
นี่ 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 เฮือนซานบ้านซองของพ่อกับแม่เนาะ มื้ออื่นเป็นมื้อตั้งกองบุญ โอ้ย มีแต่หลานมาฮับนะ ลูกหลานมาฮับนี่ เอ้า พุ้น อันนี้เฮือนครัวเนาะ เอามื้อ โอ้ย หามาทางหลังมีแต่ยาย เพิ่นน่ะ สบายดี โทเห็นเบิดทุกคน สบายดี สบายดี หากันมาฮอด